สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ฟังแถลงข่าวโฆษกรัฐบาลแถลงหมาดๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของขวัญปีใหม่นายกรัฐมนตรีสั่งการแล้วครับ ฟังครับโฆษกเขาว่ายังไงโฆษกรัฐบาล
ท่านนายกมีดำริเรื่องของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องคนไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบหมายให้ทุกกระทรวงจัดทำแผนงานโครงการเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ เพื่อให้มีผลปฏิบัติในช่วงปีใหม่ และก็มอบเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องคนไทยทุกคน ในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญนะครับ
ครับจากการฟังโฆษกรัฐบาลเมื่อสักครู่นะครับ ก็แสดงว่าหลายกระทรวงก็จะมีการจัดทำของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องประชาชน โดยนายกรัฐมนตรีสั่งการให้ไปคิดไปทำรายละเอียดแล้วเสนอเข้าที่ประชุมครม.ภายในไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ